สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 5 นะวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 5 กับ 8 นะคะ เราจับ 5 กับ 7 ให้เด้อถ้า 4 ก็ 4 0 4 1 4 2 4 6 4 7 4 8 4 9 นะ50 51 52 54 57 58 70 71 74 75 78 79 นะคะ ถ้า8ก็ 80 82 84 86 88 เนาะจับคู่ก็ 4 7 7 4 4 5 5 4 7 8 8 7 5 8 8 5 นะคะ 3 ตัวก็ 187 157 482 247 นะคะ 247 257 เด้อก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 6 กับ 9 5 กับ 3 6 0 6 1 6 3 6 2 6 3 6 5 6 7 6 9 นะ 90 91 92 93 95 96 97 นะคะ 98 เนาะ693 563 351 592 เนาะจับคู่ก็ 3 6 6 3 3 9 9 3 3 5 5 3 5 9 9 5 เนาะ693 563 351 592 หรือจะ593 ก็ได้เด้อก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะเอา593นี่ค่ะ593เนาะอย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีทุกคนนะทุกแนวทางนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อเข้ามาใหม่โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ